พาเพื่อนๆมาชมดอกดาซิเนียค่ะ ดาซิเนียของนางมีสองสีค่ะ สีเหลืองกับสีเลือดนก สีแดงเลือดนกค่ะเพื่อนๆค่ะ ดาซิเนียเป็นดอกไม้เมืองหนาวค่ะ นางคาดเดาว่าจะเพาะปลูกจาก จังหวัดเลยนะคะ แล้วก็ส่งมาขายค่ะ เขาอดทนดีค่ะเพื่อนๆค่ะ ตอนกลางคืนเขาก็จะหุบไว้ค่ะ พอตอนเช้าตอนสายเขาก็บานออกมาค่ะ มีอายุอยู่หลายวันค่ะ แล้วก็ ลูกเล็กๆดอกเล็กๆเขาก็กำลังเริ่มออกนะคะ นางว่า ใช้ได้เลยค่ะ เลี้ยงได้ เลี้ยงได้นะคะ อาจจะอยู่กับเราเป็นเดือนค่ะ เพื่อนๆอย่าหวังนะคะว่าดอกไม้จะอยู่กับเราเป็นปี บางทีเขาก็ถึงเวลาเขาก็จะตายไปค่ะ เพราะฉะนั้นแค่อยู่สักสองเดือนก็รู้แล้วค่ะ หรือเดือนเดียวนางก็โอเคแล้วนะคะตอนนี้ เมื่อก่อนนางก็หวังค่ะว่าจะให้ดอกไม้อยู่กับเรานานๆ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะ ดอกไม้บางชนิดเขาก็ทนได้แค่ นิดหน่อยนะคะ เขาก็ เขาก็โรยแล้วค่ะ นางเลี้ยงเป็นครั้งแรกดาซิเนีย ปีหน้านางก็จะรู้นิสัยเขาค่ะว่าเขามีพฤติกรรมแบบไหนนะคะ สวยงามดีค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วเป็นไม้อ่าไม้ไม่ใหญ่มากเราก็ปลูกในกระถางเล็กๆ ก็สวยงามค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะกระถางของนาง ถ้าเรามีอีกหลายๆสีก็คงจะดีนะคะ ถ้านางเจอสีอื่นนางก็จะซื้อมาปลูกอีกค่ะ ถ้าเราสินเสมอกันเพื่อนๆ กดติดตามนางด้วยนะคะ สิ่งไหนออกดอกไหนบานนางก็จะพาเพื่อนๆไปดูดอกนั้นเลยค่ะ รักเพื่อนๆค่ะ